พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปนะเอาเอาตัวถ่ายก่อน
สี่สามสอง
มองอาร์ตมองอาร์ตก่อนมองอาร์ตก่อนสองนิ้วมองอาร์ตก่อน
ลิปสติก
นี่นี่ไงมองมองอาร์ตอ่ะสองนิ้วสองนิ้วนี่มองกล้องมองกล้อง
อะไรอะ ใส่ดูสิ
ยายเอารองเท้า
เขาใส่ผมมันนั่นใส่ผมพ่อเมื่อกี้นี่
พ่อเมื่อกี้นะคะ
เพชรพลอยอ่ะเพชรไปใส่ดู เพชรไปใส่ไป นี่จะห้อยลิปสติกขึ้นเต็มแก้มอยู่นะ โอ้โห นางน้อยอ่ะ
ยายกางเกงล่ะ
เกงอยู่ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเอาให้ค่ะ
ถอดรองเท้า